ลูกพี่จะเอาเธอไปด้วยไหม เอาไปด้วยสิ มีแต่คนสวยๆส่งแต่คงได้ราคาดีแน่ๆแล้วฉันดื่มไปต้องใส่อะไรลงไปแน่ๆทำไมตอนนี้ฉันขยับตัวไม่ได้เลยล่ะ ช่วยฉันด้วย มีเสียงคนอื่นสงสัยไม่ใช่มีแค่ฉันคนเดียว ลูกพี่นายบอกว่า2 ทุ่มจะแลกของไม่ใช่เหรอวะ คุยกันอย่างดีว่า2 ทุ่มไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโทรไม่ติดเลยครับ พวกเขาต้องเป็นแก๊งอาชญากรข้ามชาติแน่ๆฉันต้องหาวิธีหนีออกไปให้ได้ เอ๊ะนี่มัน นี่เชี่ยเอ้ย บอกว่าจะแลกของกันวันนี้ไม่ใช่หรือไงเอาตัวผู้หญิงมาให้กูลองดูหน่อยสิ เอ๊ะ คนนี้นะครับ สวยซะด้วยสิ เรามาเล่นสนุกด้วยกันเถอะ เฮ้ยแก้มาได้ ฟุบจะหนีไปไหน พวกแกยืนนิ่งอยู่ทำไมยังไม่รีบไปตามจับตัวมันมาอีกนะ แย่แล้วประตูล็อก จะหนีไปไหนเนี่ย ฟิวชึก ปัง นั่นใคร ใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดความรุนแรง สินชิงพวกเราไปจับตัวมันมาให้หมด โอเคค่ะบอส ฟิว สัญลักษณ์นี้อย่าบอกนะว่าเป็นคนของครอบครัวตงฟาง ปัง นี่คืออาณาเขตของตระกูลโอหยางตามกฎแล้วพวกนายไม่ควร มันไม่ได้ ในฐานะที่เป็นมาเฟียครอบครัวโอหยางมีอาณาเขตของตนเองแต่ครอบครัวตงฟางก็มีกฎของเราเช่นกัน ธุรกิจการค้ามนุษย์ก็คือธุรกิจของฉันตงฟางจิงอี้ ปัง บอกตัวประกันให้ระวังหน่อยระวังอย่าติดกับดักพวกมันอีก ถ้าไม่มีอะไรพวกเธอก็กลับไปได้แล้ว เอ๊ะนั่นเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่มีบ้านให้กลับไปแล้วล่ะ จิงอี้พาฉันกลับไปด้วยได้มะ ถ้าไม่มีที่ไปงั้นกลับกับผมไหม เอ๊ะ ฟลุป ปล่อยฉันลงไปนะ คุณข้อเท้าแพลงไม่ใช่เหรอ คงเดินไม่สะดวกไม่ต้องห่วงนะผมไม่มีวัตถุประสงค์อื่นหรอกนะ คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย เยี่ยวหนานคฤหาสน์ตงฟาง เยี่ยวหนานคฤหาสน์ตงฟาง ตระกูลตงฟางและตระกูลโอหยางเป็นแก๊งมาเฟียสองแก๊งที่มีอิทธิพลมากที่สุดของเมืองเอ อีกอย่างผู้ชายคนเนี้ย ก็เป็นเจ้าของคฤหาสน์ตระกูลตงฟาง ตงฟางจิ้งอี ยินดีต้อนรับครับคุณชาย เขายังเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียจริงๆ แล้วอุ้มฉันมาแบบนี้มันจะดีเหรอเนี่ย เอ๊ะ จะทำอะไร อย่าแตะต้องตัวฉันนะ คุณนี่เหมือนเม่นจังเลยนะ คิดอะไรของคุณ ผมแค่จะดูเท้าให้เนี่ย ดูสิ ถ้าขยับมันจะยิ่งบวมมากกว่านี้เนี่ย ขอโทษ เอ้ย ไม่ค่อยถนัดเลย จะพันยังไงดีล่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว 2-3 วันนี้ไม่ต้องขยับละ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไร ทำไมก็ตอนนี้ไม่เหมือนกับตอนที่ยิงคนพวกนั้นเลยนะ เจ้านายพวกเราแค่สงสารคุณอย่าคิดไปไกลล่ะ เอ๊ะ อีกอย่างฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนนะ ถ้าหากคุณมีแผนคิดจะทำอะไรแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่ บอสคะ ผู้หญิงคนนี้จะอยู่ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดนะ เอ๊ะ คุณลืมเรื่องมู่จินแล้วเหรอ พอได้แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว มู่จินเหรอ บอส นี่คุณยังเก็บภาพมู่จินเอาไว้อีกเหรอ สินจริง เอามาให้ฉัน มู่จิน มีใครไม่เจ็บปวดกับความรักบ้างนะ โอ๊ย โอ๊ย คุณตงฟาง ไม่ต้องเรียกเป็นทางการขนาดนั้นหรอกนะ เรียกผมตงฟางก็พอแล้ว ก็ได้ค่ะ พี่ตงฟาง เรียกฉันแบบนี้มันทำให้ฉันคิดถึงมู่จินนะ มู่จินเหรอคะ คุณดูตกใจเรื่องวันนี้ที่ผมคุยกับซินจริง คุณก็ได้ยินหมดแล้วสินะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจแจกฟังพวกคุณคุยกัน พอดีว่าฉันแค่เดินผ่านไปทางนั้น ช่างมันเถอะ รู้ไปก็เท่านั้น มู่จินกับคุณเหมือนกันมาก ผมเป็นคนช่วยเธอมาจากแก๊งอันธพาลพวกนั้น แล้วเธอก็บอกว่าไม่มีที่ไป แล้วยังไงต่อคะ หลังจากนั้นผมก็ตกหลุมรักเธอ แต่สุดท้ายเธอกลับทรยศผม ราวกับเรื่องทั้งหมดที่มีฮีโร่มาช่วยหญิงสาว ผู้ชายที่มีคุณธรรมที่อยู่ในคราบหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ระหว่างการต่อสู้ก็กลับพบหญิงสาวที่น่าสงสาร รอยยิ้มของเธอคนนั้นเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สะท้อนเข้ามาในจิตใจอันแข็งกร้าวของเขา ไม่นานผู้ชายคนนี้ก็ตกหลุมรักเธอในที่สุด บอส มีคนรู้ที่อยู่ของพวกเราแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะสินจริงเธอไปช่วยมู่จินมาก่อน พาเธอไปซ่อนตัวที่ที่ที่ปลอดภัยซะ บอสคะ ฝั่งนั้นคนตั้งเยอะ ฉันว่าคุณคนเดียวคงไม่ บอกให้ไปช่วยมู่จินไง ฟุบ ปัง อะ <coughs> เชี่ยเอ้ย ตุบ ปัง เออเออ โอ๊ย สินจริงเป็นไงบ้างพามู่จินหนีไปได้หรือยัง มู่จินทำไมอยู่ที่นี่อีกล่ะ ผมบอกให้สินจริงพาคุณหนีไปไง ฉันเอาปืนให้เธอแล้วไม่ใช่เหรอ ไปทำภารกิจที่มันเสร็จซะ ภารกิจเหรอ ตงฟางอี้นายไม่รู้อีกเหรอว่าเธอเป็นคนของพวกเรานะ พูดมาสิ บอกเขาว่าเธอเป็นใคร จัดการมันเดี๋ยวนี้ ปัง ลูกปี้ตายซะเถอะ ไม่นะ มู่จิน ปัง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  จิงอี้ ฉันขอโทษนะ ฉันรักคุณนะ ฟุบ แล้วยังไงต่อล่ะคะ มู่จินตายไปแล้ว จะให้มีอะไรอีกล่ะ คนที่กลัวคงจะเป็นสินชิง เธอพยายามกีดกันผู้หญิงที่เข้าใกล้ผมเกือบทุกคน ก็เลย แบบนี้นี่เองที่ซินชินทำแบบนั้นกับฉัน งั้น ที่พี่พาฉันกลับมาที่นี่ก็เพราะฉันเหมือนกับพี่มู่จินงั้นเหรอคะ ไม่ต้องคิดมาก ไปนอนเถอะ ไม่มีใครมาแทนมู่จินได้ถึงนั้นแหละ เอ๊ะ ป้าคะ วันนี้ฉันขอทำอาหารเช้าได้ไหม พี่ตงฟางเป็นคนช่วยฉันไว้ ฉันอยากตอบแทนเขานะคะ ได้สิคะ มีอะไรเหรอคะป้า ไม่มีอะไรหรอก ป้าแค่ได้ยินที่คุณพูดเมื่อกี้ อีกอย่างวิธีการทำอาหารของคุณก็เหมือนคุณมู่จินไม่มีผิด รู้ว่าคุณใต้จะเป็นน้องสาวของคุณมู่นะ ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะป้านามสกุลเราก็ไม่เหมือนกันแล้ว เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> อย่าว่าป้าพูดเยอะเลยนะคะ คุณไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวที่เหลือป้าทำต่อเอง ทำไมวันนี้อาหารเช้าดูเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ ทั้งหมดนี่นะเป็นฝีมือของคุณใต้ค่ะ เธอบอกว่าอยากทำเพื่อตอบแทนคุณชายที่ช่วยเธอไว้ คุณเป็นคนทำเหรอ <laughs> เป็นไงบ้างคะ <laughs> หวานจนเลี่ยนไปเลย ผมว่าต่อไปป้าทำเหมือนเดิมดีกว่านะ เฮ้ยอะไรกัน ก็ป้าบอกว่าคุณชอบทานหวานฉันก็เลยใส่พุทราแดงเพิ่มไปอีก แล้วยังบอกว่าหวานเกินไปได้ยังไงล่ะ บอส โปรมาจากไหน ดูรีบร้อนเกิดอะไรขึ้นล่ะ ขอโทษค่ะ แต่ฉันมีเรื่องสำคัญมารายงานบอสนะ ดูนี่สิคะ พรุบ ประกาศให้รางวัล คุณโดนหลอกแล้ว เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะคะ คุณชายมู่หลิงหลุยประกาศว่าให้10 ล้านหากมีใครตามหาเธอเจอ ว่าไงนะ